บุญทำแล้วตามระลึกนึกถึงก็มีความสุขตามระลึกนึกถึง บุญก็ประมวลรวมกันส่งผลมีอะไรเกิดขึ้น ให้เรานึกถึงบุญ คุณยายสอนเสมอว่าเมื่อมีอะไรหนักๆเกิดขึ้นกับยาย ยายก็นึกถึงบุญ บุญนั้นช่วยได้แม้จะเป็นพระพุทธเจ้า มารมาผจญก็ทรงนึกถึงบุญ เพราะฉะนั้นนี่บุญนี่สำคัญให้ความสำเร็จจริงๆความสำเร็จทั้งหมดล้วนมาจากบุญ ความสุขทั้งหมดล้วนมาจากบุญ โดยเฉพาะบุญที่จะต้องไปตัดรอนวิบากกรรมทั้งหลายนี้ เราก็จะต้องสั่งสมกันให้มากๆ เพื่อไปตัดรอนไม่ให้มีทุกข์ ไม่ให้มีโศก ไม่ให้มีอันตรายใดๆ มีความจำเป็นที่เราจะต้องทำบุญ พิธีการเมื่อเราปฏิบัติธรรม เกิดอาการฟุ้งซ่าน หลับตาแล้วเราก็นึกว่า เรานั้น ได้ตายแล้ว ภาษาเกาหลีก็จุกกัตซอโย จุกกัตซอโย เราได้ตายแล้ว จากโลกนี้ จะได้ปล่อยวางเรื่องราวทั้งหลายได้ เทวดาทั้งหลายเมื่อตายแล้วไปอยู่ในสวรรค์ อยากจะให้วิมานนั้นมั่นคงยืนยาวนานไม่เสื่อมสลาย ความปรารถนาของเทวดาก็คือต้องการบุญ อยากจะได้บุญ อยากจะมีบุญเพื่ออยู่ในสวรรค์นั้นนานๆ กลัวว่าหมดบุญแล้วจะตกนรก หรืออยากจะได้บุญเพื่อให้มีรถใหญ่มีวิมานใหญ่มีบริวารมากรัศมีมากเพิ่มขึ้น เพราะเป็นเกียรติของเขา เทวดาจึงต้องการบุญมาก แม้สัตว์นรกที่ตายไปแล้วอยู่ในยมโลก ก็อยากจะให้ญาตินั้น ทำบุญส่งไปให้เพื่อพ้น จากความทุกข์นั้น เปรตก็ต้องการบุญสรรพสัตว์ทั้งหลายต้องการบุญเท่านั้น สัตว์ที่ตายไปแล้วต้องการบุญ เพราะฉะนั้นให้เลือกได้ ให้โอกาสมาทำบุญก็จะมาทำบุญ เพราะฉะนั้นเมื่อเราคิดว่าเราตายแล้ว เราจะได้ทำบุญให้มากๆ เพื่อบุญติดตัวไป อะไรในโลกนี้ไม่มีประโยชน์แล้ว ส่วนคนทุกที่คิดว่าเราจะไม่ตาย เราจะไม่ตายยังไงเราก็ไม่ตาย หรือพยายามทำให้ตัวเองไม่ตาย ก็จะกอบโกย สิ่งโน้นสิ่งนี้ สิ่งนั้น มาเป็นของตัวเองไม่ยอมทำบุญ คิดว่า เราจะต้องไม่ตายและเราไม่ควรตาย ยังไงเราก็ไม่ต้องพยายามต่อสู้หาทุกวิถีทาง แล้วก็ทำแต่บาป ไม่ยอมทำบุญ ก็เป็นความคิดที่กลับกันและก็ตรงกันข้าม แล้วก็จะเป็นบุคคลที่ฟุ้งซ่าน เป็นบุคคลที่วุ่นวาย เพราะใจนั้นไม่สงบ ไม่รู้จักการทำ ไม่รู้จักการบริจาค ไม่รู้จักการทำบุญ ไม่รู้จักการให้ทาน ไม่รู้จักการรักษาศีล ไม่มีบุญ เวลาหลับตาทำภาวนาก็ฟุ้งซ่านวุ่นวายไปหมด เพราะยึดถือว่าเราจะต้องอยู่ตลอดไป นั้นถ้าเกิดว่า เราเข้าใจ คือยังไงไงเราก็ตาย ยังไงเราก็ตาย แม้ว่าเป็นเทวดาก็ต้องการบุญ เราก็จะต้องเอาบุญนี่แหละ ติดตัวไป เพราะยังไงก็ต้องตาย เมื่อมาเกิดใหม่ บุญก็จะช่วยเหลือเรา ให้ได้เกิดเป็นมนุษย์ ได้เกิดในตระกูลสูง ตระกูลเศรษฐี มีสมบัติด้วย ทานที่เราทำไปดีแล้ว มีร่างกายแข็งแรง อวัยวะครบถ้วน บริบูรณ์สวยงาม ผิวพรรณวรรณะผ่องใส รูปร่างหน้าตาดีสดทรงงดงาม เพราะบุญที่รักษาศีล มีคุณสมบัติมีปัญญามาก เพราะบุญที่เจริญภาวนา เพราะฉะนั้นในเมื่อที่เรายังมีชีวิตอยู่ เราก็ต้องรีบเร่งสร้างบุญ ให้มาก โดยเฉพาะบุญรักษาศีล ให้ศีลของเรานั้นบริสุทธิ์ สำคัญมาก ภัยจะทำอันตรายไม่ได้ เพราะเราศีลบริสุทธิ์ แม้กระนั้น เราจะบกพร่องผิดพลาดไปแล้ว บุญที่จะช่วยป้องกันไม่ให้ บาปส่งผลได้หรือหนักเป็นเบาก็คือปล่อยปลา ให้ชีวิตสัตว์เป็นทาน และในทุกๆบุญกับพระพุทธศาสนา โดยเฉพาะวิชาธรรมกาย บุญนั้นก็จะไปตัดรอนบาปให้หนักเป็นเบา เบาเป็นหาย จะอย่างไรก็ตาม เราก็จะต้อง ทำบุญ แล้วก็ทำให้มาก แล้วก็ทำให้สม่ำเสมออยู่ดี เพื่อที่จะให้บุญนั้นไปตัดรอนบาป อย่างไรก็ตามเราต้องตายแน่ แต่เราคิดอย่างนี้ยังไม่พอต้องคิดว่าเราตายแล้ว คนตายแล้วหมดโอกาสทำบุญ เพราะนั้นถ้ามีโอกาสทำบุญเราก็จะต้องทำ เมื่อเราตายแล้วเราก็ต้องรีบทำบุญ กลับมาทำบุญทีเดียวเนี่ย ให้ทานจน สะใจกันไปเลย เลี้ยงพระ เพราะฉะนั้นบุญเนี่ยสำคัญ จะไปตัดรอนบาปให้หมดสิ้น หนักเป็นเบาเบาเป็นหาย เราก็จะปล่อยปลาอย่างนี้แหละ ทุกวันจนตาย เพื่อบุญนี้ติดตัวเราไป หรือบุญนี้ตัดรอนก่อนตาย เราจะได้ไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทุกข์ทรมาน เมื่อเราไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ทุกข์ทรมาน สติก็มี เมื่อมีสติมีธรรมะเราก็จะดีขึ้นกว่าเดิม สติสัมปชัญญะสมบูรณ์ เราก็จะไปได้ใสสว่างกว่า เพราะฉะนั้นร่างกายนี่จำเป็นต้องแข็งแรง ไม่เจ็บไม่ป่วย ไม่เจ็บเลยแม้นตอนตาย ตั้งใจดีอาราธนามหาปูชนียาจารย์ให้เห็นชัดใสสว่าง อาราธนามหาปูชนียาจารย์ช่วยกรุณาคุณบุญให้แก่ลูกหลานด้วย